ตัด
โอ
เบาๆมือเบาๆก็ตัดฝ่ายนี้
้ เป่าตัดเค้ก เป่าตัดเค้ก
โอเค แล้วก็ฝ่ายนี้ด้วย โอเค
เป่าตัดเค้ก
ไม่เดินเลยอ่ะ
โอเค
เป่าตัดเค้ก
เอาให้ใครบ้างเนี่ย
ไม่มีหรอกกินคนเดียว <laughs>
กินแต่เป้ากับตุ้ยตุ้ยกับชิดชี่
พอ
ทำที่เรากับคิดที่
จ้า หวานมาก
ไม่กิน
พอ
เอายกอันนี้ออกก่อน
เดี๋ยว
ไม่เป็นไร
อ้าว
อ้าว
กินช้อนมา
อ้าว
ช้อน
ถ้วยล่ะ
ป้อนตุ้ยตุ้ยป้อนเปาก่อนคำแรก เอาดู
อร่อยไหม อร่อยไหม
เปาป้อนชิด เปาป้อนชิด ป้อนตุ้ยตุ้ย
อร่อย
ป้อนตุ้ยตุ้ยลูก
ไปดิ หวาน
เอา
เค้กเป่าคืออร่อยปะ
แซ่บจริง
กินอ่างน้องแพนได้มานี่เมื่อคืนน้องแพนกินอ่าง <laughs> หุ้ย อีนางกับว่าคอหาน้องแพนเลย ให้น้องแพนเป่านำ
มันตะคอเลย
ลืม
ลืมคอหาน้องแคน
ตาย เฮ้ยอร่อยมาก
ตุยตุยให้คิดป้อนเปาก่อน ให้คิดป้อนเปา
โอ้ย เอาป้อนตุยตุยมั่ง อ้ามคิดกินมั่งคิดกินมั่งคำหนึ่ง โอเค
กระสุนนี่คือนัดแรกที่เขาใช้
เรียกทวดหน่อยเรียกทวดหน่อย
เปิดประตูเพื่อมาดูนะครับเลย
ลองขึ้นโดยคนคนหนึ่งเขาชื่อ
มายายมา
ที่ที่เขาใช้ทำงานตอนนี้เป็นโบสถ์ในโม
อย่าจับจับมือสินะ
มายามา ให้ทวดมาป้อนหน่อยเอาไว้เนี่ยชาติให้ดอก
เขาตามหลอนผม เหมือนส่งข่าว
อย่าจับด้วยมันสิเลอะ
ผมจะส่งข่าว
แซ่บไหมลูก
เขาวางกับดักเนี่ย
โอเจ
ไปในพื้นที่ที่เขาชำนาญผม
อือหือ